กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพงว่าว่าในประเทศหรือต่างประเทศ ทุกหมอกทุกมุมพี่น้องจ้ามันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องพาโชคพี่น้องว่าตาไปสีแจงบ่อนสีถอกดินเท ลงแล้วก็เกตบ่อนสีตั้งเสาเฮือนแม่บ่าวลุงพี่น้อง ไปสีแจงบอกเพิ่นเนาะ
มาหน่อย
รถมันมาส่งแล้ว เอาก็ได้รถหนึ่งนี่คือรถที่สองพี่น้อง
อ๋อเราเขาจะสมาอวยหนาแน่น ได้สมา
แม่ตาก็สิเอา
เอาเป็นว่าเขาลงทุนก่อนนะ
แม่ตาก็สิเอาถมตารางแน่พี่น้องในนี่นะมันนั่นตารางแม่ตามันอยากต่ำพี่น้องเอ้ยก็เลย ยำยำยำน้ำยำยำฝนแหละมันเสียนน้ำสิหงเด้พี่น้องเฮาก็เลยเอามาถมก่อน เอามาถมก่อนแล้วก็ อันอันพ่อตาสิสะเอาดอกพี่น้องบ่ได้บ่ได้จ้างเกต
เอาไว้ตาพูดเลยตา
นี่ละ อืม อืม
มันมันเบิดแล้วมันตะกี้มันมีแต่บักหิน
นี่รถหนึ่งพี่น้อง แม่บ่ลงสิเอาสี่รถ พอได้ใส่ตารางพอน้ำบ่หงตารางพี่น้อง พ่อตาติดงานอีกแล้วพี่น้อง ของแม่บ่ลงก็ก็ได้รถหนึ่งยังอีกสามพี่น้อง แล้วก็สิจ้างเกตเลย จ้างเกตให้มันเพียงเลยแล้วก็
นี่ก่อนจะไปใส่ทางมองใส่ท่อได้บ่มีดินใส่ ส่วนหนึง
จังสิได้ยกเฮือนขึ้นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้เพิ่นสร้างให้บ่ได้ดอกเขาจะสร้างเองเอามา กันไม่หันน่ะกันใส่สร้างมันเกะกะไม้แถวนี้
มันก็ ต่ำแห้งพี่น้องต่ำแห้งคันเฮาบ่คูนซะก่อน เนื่องจากว่ายามพายามฝนมันก็สิน้ำสิหงเนาะ น้ำสิอังหั้นนะ ก็เลยคูนดินไว้ก่อน เฮาก็ได้ไปแล้วรถหนึ่ง พ่อตาเป็นผู้ชี้แจงหรือว่าเบิ่งนำเขาเจ้าเนาะแนะนำเขาเจ้าให้เทในไสในไส มอบให้พ่อตา
เป็นน้องบ่เรื่องวันนี้แหละ
โอ้พี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
โอ้ ส่งหน่อยจมดินโอ้
พุทธยารถโคตาย
โอ้ <laughs> ย่านรถใหญ่แน่ ตาแนมรถ
เบิ่งรถกูได้อ่ะ
บ่ทันมาดอกอีร้อย
อ่ะโยนนะแม่ลูกบังเด้อมันตกใส่ตีนนะลูกหลานโยนเออพูด
มันบ่ทันมาไปค้นไปค้น
ปุ้ยตบปัดมืออีกพูด
คนคนดู
คนดู
โอ้ยคนดูผู้หนึ่งเสียแต่ย่างบ่ได้เด้นี่
พูด
ยังเฮ็ดจังได
อยากเงี้ยนอยากเงี้ยนอยู่
ยังเฮ็ดในใดมันเหลือใจแฮง
พูน
ถ้าใจอยาก
สุก
หัวได้บ่
ไปโยน
พูนสุกแสบเอ้ย
เอ้ยเหลือใจแฮงเอ้ย
สุกแสบคนดินเขาตะลางพูน
อันนั้นนะคอยคอยเบิ่งนั่น คันไปเป็นน่ะมันจะสองโชคยังเนี่ยบ่ทำเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ย
พูน
เบิ่งก็ไปบ่เป็นยังบึ้นคะแนน
คันไปเป็นนี่เขาเป็นแต่สร้างบักผู้ใหญ่โลกเอาเนาะยอมเบิ่งนี่
พูน พูน
สิถือว่าไม่เส
เอากระบอกกุ้มบ่
นั่งกับคนพูด
เออสิถือว่าไม่เสเขาบาทนี่
ผมก็คือบ่มาให้แน่มึงเอาเอา
เห็นอ้ายคนแล้วเพิ่นกับคน
นะ
คนดินเขาตะลางแม่ตาพี่น้องเอ้ย
มึงเซ็ตโลดบาทนี่นะ มึงอย่าไปเจอย่าขาแมลงหนูไก่มึงเด้อ
พูนอย่าเอาก้อนใหญ่เลยลูกหละ
ขอย่านมันนั่นตีอันอ้ายนั่น
นั่น นั่นบืนอย่า
ยัง เอาโทมเพื่อนแม่บ่ลุงหรือว่าโทมเพื่อนใหญ่อันนี้
เฮ็ดหมู่ อ๋อใหญ่อะนี่
พูน
แม่บ่ลูกยังบ่พอ
ป้าปัดมืออีกพูน โอ้ย
นั่นนั่นอย่าเฮ็ดคือเขาบ่ได้
อ้าวเขาไปจกเขาไปจกไปใช้คือบ่มีมาทีนบัดนี้
เอาบ้านนี้เขาบ่ให้ไปเอาตัวที่เขาให้เอาหมองไว้นั่นโลด
โอ้ย
หมองเป็นน้องโลด
พูน
อย่ามันกว้างเลยนะ
บ่ เขาก็อยาก
พระเจ้าอยากให้มันเลิก
ข้าเจ้าอยากให้มันเลิกได้บาทนี่คันว่าเอาให้คน
บ่ที่มันกว้างเติมเลยบอกเกี่ยวว่ามันกว้างเติมเขาเลยเปิดที่ทุก
โอ้ยเอามาถมของพ่อบังหาผัดเหงาไม้สองเหงาบักไง ยังเอาขึ้นเหงาไม้อีกอะ
มันกว้างเขาจะให้จบ
โอ้ยเฮาจกแล้วเลย
อ้าวโลดยกย่อขึ้นเนาะ คันคนย่อขึ้นนี่ปะโถ
เอามาพี่เอามาพี่น้องนะ
อืมผลโศกแสบเอ้
มึงเลยไปจับ โยนใช้มันเจ้าสองแค่สองก็ตั้มใช้อู้
ย ฮะ
กูจนบัดเลย
เห็นอ้ายแกล้งแล้วเพิ่นก็อยากค้นผู้อ้ายค้น พูน
น่าทางนั้นอยากเล่นนี่
เอาลงมาขุบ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 เลย
เอาดอก
พูน <laughs> เอ้
ก่อนเอาลงรถเฮ้ยอัน เห็นบอกเขาซักกับอันเมียบอกชดนี่
ยพูน
คนดู
โอ้โอ้
เขาบ่ได้เมื่อต้นแรง
โศกแสบ
ยเอาปล่อย
บอก
คน
โลด
เขาบอกเจออีกนะ
ดู
เอาปล่อยโลดคะแนนมันอยู่โอ้ยอย่าว่าว่ะ มันก็
สวัสดีพี่น้องหลังกล้อง
คนคนโศกแสบ
เข้ากล้องย่านกล้องแตก
คนคนลูก
นี่นะ
สวัสดีพี่น้องโอ้ยโศกแสบจากคนดินล่ะผม
ใจอ่ะเอาคือเขียวเลย
ทุญาแน่ไว้
ย่าพ่อแม่นะลูก
โตอ้างเขาเข้าไปใจบ่ ที่เบิ่ง
บ่ชน
เออบ่สนโพน
เฮ็ดเออตุย่าพ่อแม่
โพน
ตุย่าพ่อแม่กันลูก
นั่น
นานคนคนโอ้ยโศกแสบคนเก่งเลย คนคนคน
มื้อนี้ให้มันแล้วเด้อกล้องนี่เด้อ
โยน
มื้อนี้ให้แล้วนี่
ตีนพอดีเลยตีนมันกิโลลงหนึ่ง
อ่า
มันไปใส่อันหนึ่ง
คนเข้าตาราง
นะ
เอาไปนั่งนะบนมือเจ้านั่นน่ะ
โยนโยน
มันบ่แล้วเขามันจะขี่เลย
นั่น
ครับ
เอาไปนั่งบนมือเจ้านั่น
ที่บอกให้โทรขอเงินนะพ่อของคน ไปซื้อซาเล้ง
เขายังอยากได้อีกได้สลิก
โยนโยน
เจ้าสิว่าจะได้กระบว่า
นั่นเออ
นี่ได้คนเขาได้แก่ผ่อนเขา
เอาในลุมนะลูกเออ
เพราะบ่อยค่อยสุกก็ได้สุกก็สิตายพี่ใดก็ได้
บ่มีก็บ่เห็นเอาไปแก่ผ่อนเขา
เอาในลุมเออ
เอาเขาเลยมีรถไถแก่คนคนรถไถกับบ่มีแก่
ฟังเด้อพี่น้องเถียงกันอยากได้รถ
นะนั่นแหละ
แม่เขามีถ้าซ้ายเขาอยากได้รถฮุนไดวีโก้ดันมาเทียงผัวอยากได้ซาเล้ง
เอาเงินเงินบ่จบเลยจ้าละแต่ซาเล้งยังบ่จบเลย
โอ้ อ่างเด้
โอ้ย เศร้าเถอะ
เงินบ่จบไม่ก็ได้
เศร้าเถอะอันซื้อรถนี่คอยว่า ซื้อยนต์รถมันยังบ่ได้เหยียบดิน
รถอยากได้รถ
เงินน่ะมันแต่แต่ซาเล้งมันยังบ่จบเดี๋ยวก็เถียงกันเลย
ได้รถกับ ตีน
ซื้อ
ชื่อยนต์กับตาช้าแล้วสิบอกขายบอก
มันก็ยังบ่พอ
คนพรเข้าก็เอายนต์ไปเชิญลงไปหันคนเต็มหนังบินขึ้นมาโลด
การยนต์ตัวนั้นเราก็จะบอกขายเด้อเราช่วยทำนา
คันคันยนต์
คัน
คันยนต์ตัวนั้นก็บ่ซื้อแหละ
บ้านชื่อบ้านนั่นนั่นชื่อบิด
ยนต์เราน่ะยนต์ยนต์เราน่ะเฮ็ดได้ทุกอย่าง
ชื่อยนต์
หาเฮ็ดก็ได้ ยนต์เรา
นั่นแหละจะว่าตอนนั้นยันเราบอกขายว่าทำนาก็ได้
โอ้ ย
เกี่ยวเขาด้านหน้า
โอ
ห้องโวยโว้
ก็ได้
ย
ยโวยวายอยากลง
คนดูนี่พี่น้องไปบ่ได้อยากลงไปซอยเขามาโธ่
มันยัง
ห้องกะกาก
สบายดีพี่น้อง
โพด
สบายดีปะดุง
เขาเจ้าดูแต่น้อยคัก
สบายดีปะดุง
อายุเอว
นบได้ไหม
ดิ้นบ่ดิ้นอันนี้อีสานโอ้
นบได้ไหม
ย
ทำสิเหนียว
หนูโซก็บ่ได้อยู่
ของก็เขาขูดอ้อมจะมาที่
เอา
โชคน้อยก็บ่อยู่บ่อีช่องสลึง
หนัว
คนบางคนดูอยู่แล้วเออ
โพน
โศกสองสลึงบ่
เออ
ห้อยตามกกเสาได้ร้อย
พี่น้องได้ซื้อแล้ว อ่ะลุงพอมีเพิ่นใส่ซื้อให้โศกสองสลึงว่าซั่น ได้ยังสิวะเนาะโศกสองสลึงอันนี้เพิ่นบ่ได้
บ่เต็มบาทบ่เต็มบาท บ่เต็มบาท
พอพอว่าเพิ่นแลกเอาเลย แลกสองสลึง
แลกเอาลูกว่า
อืม เอาว่าเอาว่ามันไปเติมเอายุคมันเต็มบาทอีกคนที่ดิน
เพิ่นนี่ได้แต่สามสลึง
อืม
ทางยุบอก
<laughs> เออทั้งอยู่ได้สามสลึงบ่
เอายุคไป
โอ
ซอย้
ยดูคักเอาเอาซ่อมเพิ่งรถกำลังมาได้ยินแล้วเด้อบาทนี่
เอาสีหูสีตาหน่อยไป
ได้ยินรถมาได้บาทนี่ได้
เห็นรถเด้ ไหน
เพิ่นยะโหลด
ไหนลูก
โอ้ยมันก็เละแล้วทีหลังมันก็ได้แต่มันมีรถขี่
รถแกดินมาอีกแล้วโชคน้อยพัดย่านบาทนี่
เก็บเก็บเก็บ
โหลดบ้านใด
น้ำหมู
บ่ย่านดอกรถซื่อๆ
บ่
บ่ได้บ่ได้สะเลย
อาโทหนูโศกย่านรถ
ฮะ
รถมาบาทนี่
หน่อย
สะได้รถมาแล้วขึ้นแอวเลยพี่น้องเฮ้ย
เอ อตายตายตายคนดูข่อยพบรถบาทนี่
ย่านบ่ลูก ฮะ
มันเดี๋ยว
ย่านบ่
เก็บอี
สิมาทอกให้แม่แล่นตัวนี้
คนขับรถนี่ก็สุดยอดเนาะเก่ง
มีกองไม้
รถเข้ามาก็จะกินแหน่จังหน่อย
นอนค่ะ รถเอิ้นมาจาก อันไหนแต่มันลงมัน
อ่ะอ่ะคนนี้คนนี้
เอาสี่โหลดคุมติม
พอพี่น้อง
ป้ายเขาโหลดป้ายโหลดก็ละเป็นหนึ่งก็
หลากอะไร
สิบสอง
อืม มาตาเพิ่นก็ เอาสองรถพี่น้องถมอยู่พูน ขางคอกเครื่องพุ่นแหละกับสิถมอยู่ขางคอกไก่บ่มันต่ำแฮง
ผมเขาเจ้าว่าสิบ่ได้อี
แม่น
แก่
เดินแม่ตาบ่กว้างพี่น้องเอ้ยมันแคบ
บ่ไหวแล้ว บ่ไหวกับก่อน
ถมแต่บ่อนหาถมแต่บ่อนมันต่ำ
ยามคนไปบ่ได้เลย
แม่น
เราถึง
เพิ่นไปบ่ได้
น้ำคนแล้ว
<coughs> จักเราสิสะเอาเองสิเอาเข้าทางห้องน้ำแน่เพิ่นว่า สุกเข้าทางห้องน้ำให้พอได้ปลูกผักกิน เก็บใกล้ๆมันใกล้เพิ่นเก็บ ที่งอไปเก็บ ในบ้านเพิ่นก็ติดตามอยู่พอ
ฮะโทรหานะ
มันสิถมทางหัวเรามันดินต่ำแฮง